เพื่อนๆ สวยอีกแล้ว ฝั่งนี้ก็สวยค่ะ ฝั่งนี้ดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ วันนี้ที่โซนนี้ดอกใหญ่มาก แล้วก็บานพร้อมเพรียงเรียงหน้ากันมากเลยค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ ได้เห็นบรรยากาศของทุ่งทานตะวันนะคะ วันนี้เราอยู่กลางทุ่งดอกไม้ค่ะ คนสวยๆ อยู่กับดอกไม้สวยๆ ค่ะ เป็นหลักการค่ะ ต้องสวยเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็วันนี้แม้อากาศร้อนเราก็สู้ค่ะเพื่อนๆ ซีแอตเทิลร้อนค่ะ 90 กว่าฟาเรนไฮต์แต่ว่าเราก็ยังอยู่กลางแดดจ้ะ เพราะว่าเราเห็นดอกไม้สวยๆ เราก็อดที่จะถ่ายรูปเอาบรรยากาศสวยๆ มาฝากเพื่อนๆ ไม่ได้เนาะค่ะ ก็ใครที่มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวซีแอตเทิลกันนะคะ สวยงามมากค่ะ ช่วงนี้ซีแอตเทิลมีแดดจ้า มาดูความสวยงามของดอกไม้ดอกทานตะวันกัน ฝั่งนี้บานสะพรั่งเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆ เลย เป็นทุ่งทานตะวันทุ่งใหญ่มากค่ะ ก็เอาบรรยากาศสวยๆ มาฝากเพื่อนๆ นะคะ ที่นี่ที่ซีแอตเทิลค่ะ Thomas Family Farm นะคะ สวยค่ะ วันนี้วันมีแดดของซีแอตเทิลค่ะ ดอกไม้บานสะพรั่งค่ะ ทุ่งทานตะวันบานสะพรั่งแล้ว มาเที่ยวซีแอตเทิลกันค่ะ สวยมาก